สวัสดีครับผมพบกับเราครับในช่องถ้าคู่ใจพายคนเมืองครับ
อุ้ยพูดเร็วเทเอาแบบ
สวัสดีครับผมพบกับเราครับในช่อง ช้างคู่ใจพายคนเมืองครับ
ทำไมหลับตาพูด ทำไมทำไมเอาแบบช้าๆแบบ
สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นคนเมืองนะครับผม
มืออาชีพหน่อยมืออาชีพหน่อยอ่ะ อ่ะอ่ะไปสวยๆอ่ะ
สวัสดี
อันนั้นก็เกิน
เอาแค่ไหน
<laughs> เอาแค่แบบพอดีพอดีอ่ะเปิดตาด้วย
สวัสดีครับ
พอดีสวยๆแบบ
สวัสดีครับ
อืม ทำอย่างนี้อ่ะเอออ่ะ
สวัสดีครับเราพบกับเราครับในช่อง ช่างคู่ใจพาคนมาครับ
สวัสดีครับอันนี้คืออยู่ไหนครับ
อยู่ซุ้มน้ำเงินครับ
เฮ้ไปไหนนะมานี้ ยังยังอันนี้นะคะอยู่บรรยากาศ อ่า รอบดึกรอบดึกนะคะ โอ้ ครบทีมเลยวันนี้นะคะจัดลาย พระเอกพระเอกซุ้มน้ำเงิน
พวกเขาไม่รู้ถึงอะไร
โน่น
ไหน โอ้จกจุล เมกิโซน
บุญส่งนะครับทุกท่าน
บินได้ไหม
จะออกงานพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า คิวคิวงานอาจารย์บรรลัยศิลป์เราจะยาวเหลือเกิน
โอ้ยาวมากครับยาวมาก
วันนี้รับกี่เชือก
นี่ ธรรมดานี่ผู้จัดการเขาบอกว่าจะให้รับของอ่า เอกสิทธิ์ด้วย
เอกสิทธิ์มาติดต่ออีก
เออแต่ว่าผู้จัดการบอกว่าไม่ได้ของเขายังไม่เสร็จเลย
<laughs> บ่เอกสิทธิ์ก็ติดต่อมานะ
แม่นครับ
เอกสิทธิ์เขาก็เขียนไล่ประจำเขาอยู่ตัวแม่นบ่
เขาอยากจะ
อยาก
สร้างอยู่ไปเขียน
อยากได้ให้บรรลัยศิลป์ไปเขียน
อ๋ออยากได้บรรลัยศิลป์
ต่อตีเทียแล้วแต่ติดต่อมาอยู่นี่ครับ
แมงจุกจุยแมงจุกจุ
คือดอก
ไม่ได้กันยังเทีย
ยแมงจุกจุย
ทีมนั้นบ่คือบ่คือ
แมงจุกจุย
เย้
แมงจุกจุย
เอาของตัวเองก่อนตัวเนาะ เราต้องเอาผลงานในซุ้มเราก่อนนะครับก่อนที่จะออกไป
อันนี้รับค่าตัวเพลงนี่
รับงานข้างนอก
ถ้ารับค่าตัวเพลงเลยนี่
ค่าตัวเท่าใดล่ะ
โอ้ ใหญ่เพลงก็เชือกใหญ่นะ
เหรอ
เออ
ไปงานกับตัวใดในเตยมือ
ไป กับเต็มร้อยโลครับพี่กับ
เจ้าภาพกับเอ็มร้อย
ครับ
ไป
ครับมีผู้ผา
ภูผา
ผู้พานำ เออ
ดูสิทำไมมันชอบทำแบบนี้หรอ
ไปกับเชือกใหญ่ๆแต่ลายเราอย่าอย่าแพ้เชือกใหญ่ฮะ
นี่ เขาบอกว่าเอาเอาเรื่องลายครับลายใหญ่
เออเราต้องจัดลายแบบอลังอลัง
เนี่ยเรื่องอะไร
แต่ตอนนี้อาจารย์บรรลัยศิลป์ของเรากำลังเร่ง
อ้าว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปจัดให้ใครก่อนละ โคกบ่
ใครโคกบ่พี่ อืม ใครโคกครับ
โคกบ่ ไปจัดให้โคกมาแล้วนะครับ นี่ก็เลย
คือเอาไปไปยืมมาขนุนที่ใดแล้วว่าไว้จะก็เกิดขึ้นไปครับ
ดึกหน่อย
เนี่ย
ไปเที่ยวถนนไปเฮ่
ผู้ใด
โตมันไงยังไงอ่ะ อ้าว
เอาไปวะผมอะไรกี่ทีแล้ว
เออ
นี่นะครับรอดู
ก็สีแคบก็ได้
จะเป็นลายอะไรปื๊ดมันจัดลายอลังเลยตอนนี้
น่ะของงอมันนี่ตายข่อยบ่ฮู้มันเฮ็ดอีกเด้อบาดนี่
นี่ มีกระหนกข้างใน
เฮ็ดไป เขียนตามเขียนเลยเนาะ เออ บ่ต้อง
ไหนมันว่างกันลงสีก็มินหมดเลย
เออก็ลงสีไว้ก็เร็วตัวเนาะ เอาแต่ขาวมันเด่นเด่นอย่าฝ่าไปหดน้ำเด้อมือเสานะ
ครับ
เดี๋ยวมันสีซีดก่อน
บ่ต้องล่างหรอกขึ้นรถไปเลย
<laughs> ขึ้นรถไปเลย สรุปมือคือรถจะได้
เอารถสแปนเลย
บ่อยกันเขาสิเห็นของมันสิสนบ่สิเขาหารถให้เขาวะ
ฮะ
เขาหารถให้
เขาหารถให้ดิ
ครับ
อยู่บ้านนี่ยังมุโตพงมาเทพหรือสารด
อันพวกมาเที่ยวครับแต่ติดต่อสิไปบ้านสาโรจน์บ่ครับ
อืม
ครับ ครับ
เอาหมูไปแล้วเหรออ้าว
สาโรจน์อยู่ไส
เปิดช่องแล้วไปแล้วครับตอนนี้เออเออเออ
อ้าว
ทำไมไม่มาช่วยดูงานก่อน
ไอ้ ไอ้อะไรตัวนี้มีเดียตัวนี้
ฮะ
นี่
สรุปรถรถสิคืนกับผู้ใดบัดทีนี้เพราะ
ขึ้นกับติดออดครับ
อ๋อ
มา เพิ่นเรียนสองเที่ยวเพิ่นย้านยามแล้วเพิ่นว่ามันสิ ย้านมันค่ำนะเพิ่นว่า
อืม
ย้านเที่ยวสองขาแล้วมันค่ำเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยหารถให้กัน
พรุ่งนี้นะครับ
มีแห่แล้วมีแต่คนอยากจะ
น่าจะเออน่าจะ
อยากกลับเลยเนาะ
ช้างแบบออกจากศูนย์เยอะแน่นอน เอาโอ้ช่างกำลังเล็ง เล็งลายอยู่นะคะตอนนี้เอาเอา <laughs>
เลยเห็นหัวไปที่เนาะ
เออ เอาสีเหลียวเลย ให้รายงาน ต้องเราตัวเล็กแต่ว่าต้องเอาลายแบบอลังกว่าเขาเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าภาพปีหน้าเห็นโอ้
อ๋อ
มันหน่อยก็สร้างแต่ว่าลายมันงาม
อืม
เพิ่นก็สิติดต่อตัวนี้ละไว้ก่อน
ครับปิดตาบ่
ภาพปิดตา
เออเอาเขาว่า <laughs> มาถามแล้ว เฮ้ยล่ะผู้สอนไปทางไหนล่ะ
<laughs> พูดได้ละ
เอ้า
ไปแล้ว
ฮู้ เออคนไปทางไหนล่ะ แล้วเราบนนั้นด้วยรถไฟมันอยู่นะมันนี่มันคือดินกวาดบาดสร้างอะไร
นี่คือเขาอะไร
โอ้โห
ค่อยๆท่นค่อยๆท่น
การมาลายรู้สึกว่าจะเล่นลายแบบ ลายยากนะคะนี่
โอตะสัมมาสัมพุทธเจ้าเราหนังเลย
เออครับก่อนเราตรัสรู้ตัวนี้
เออ
ฟัง
<laughs>
ตะสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอา
อยู่นิ่งบุญทรงอยู่นิ่ง ลายจะได้สวย
ทำยังไงเราจะโอเค ใส่ตักหน่อย
อันนี้
เราจะบอกไป
อืม
อืม
อันนี้ดูไปเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูลายแบบเต็มๆอีกครั้งนะคะทุกท่าน
อ่าแม่น
มันจะเป็นยังไงฮะ
ดูวันนี้แหละครับ ดูวันนี้แหละ
โอ้มันดึก
โอ้
กว่าจะเสร็จเนาะ
มื้อนี้ไม่ได้เขียนคอมเมนต์เลยเรื่องแต่ลุกขึ้นมาเขียนคอมเมนต์
เออ พรุ่งนี้เช้าหนูเขาถึงจะมาลงขมิ้นเอิญอย่าลืม
แต่เช้า ไม่ไม่เขามาเขียนขาวไปให้เลย
อย่าลืมเอิญพี่เด้อเดี๋ยวมันบ่ได้เห็นลายเต็มเต็ม อ่าเดี๋ยวคืนนี้เก็บแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเช้ามาดูลาย อีกทีว่ามัน เต็มเต็มจะเป็นยังไงนะคะคืนนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวมา
เช้านี้ดูลายกันใหม่นะคะ
ขอบไปเลย เราไปที่ขอบ
อ่ะตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะคะทุกท่าน เราไปติดตามดู ลายพระเอก เด็กเล็กสิเนาะเพราะว่าพี่ขวัญนี่พระเอกใหญ่ในซุ้มนะคะ คุณส่งก็จะเป็นพระเอก พระเอกรองพระเอกรอง <laughs> เพราะว่าพระเอกเล็กนะให้เป็น หวาหวานะคะ อันนี้พระเอกพระเอกรอง พระเอกใหญ่คือ ขวัญเมืองนะคะหนุนลายแดงแล้ว แต่ว่าบุญส่งนี่ เมื่อคืนนี้ได้ อาจารย์บรรลัยนี่ลงลายไว้ให้นะคะ เช้ามาผมก็เลย ตัดขอบ อันนี้ไม่ได้ใช้สีนะคะนี่ใช้ขมิ้น โอ้ อันนี้กำลังลงลงสีขาวซ้ำ เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะ เกียกขี้ดินมั้ <laughs> เมื่อคืนนอนเกียกขี้ดินนะคะวันนี้เดี๋ยว
ต้องชีวิตมาก จัดมาเหนื่อยเลยพี่
ฮะ
จัดมาทั้งคืนเลย
เตะจัดทั้งคืนเลยไม่ได้รับได้นอนเลย
ครับจัดทั้งคืน ครับ
โอ้ จากจากเมื่อคืนนะครับ สามทุ่มจนว่า ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วนะคะจัดทั้งคืนเลย ก็ว่าไม่ยอมน้อยหน้าใครนะคะ ลายเต็มเลยนะฮะ จันวันลายจัดเต็มมากเลย โอ้ขันเอามือลงมาอีกอันนั้นหน่อยนึง
ฮะ
เอาเอามือลงมาอีกอันนั้นหนึ่งสีงามเลย
ตันมาครับ
อืม
เดี๋ยวลูกพี่เราจัดการให้
โอ้โหลายอลังอลังดูหูอ่ะนนท์อ่านหูนี่ยังไม่มีใครมีได้ลายแบบนี้นี่
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้ยังยังดูไม่สวยนะท่าน พอได้ขมิ้น ตัดไปนี่ จะอลังการมากฮะ เสียบละ ดมดมเสียบน้ำให้เพื่อนในดม
อ๋อ
อ๋อนะครับพระเอกใหญ่ของเรามาแล้ววันนี้นะครับไอ้หนุ่มหน้าแดง อ่าอันนี้จะ หนุ่มใหญ่ของเราจะอาบน้ำแล้วครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้ให้ชมย้อนหลังเด้อ เย้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เนาะ ดูดูดูค่ะดูดูดู โอ้ก่อกวน นอนนอนพี่ขวัญ ถ้าเป็นสีลายมันก็จะไม่มาเลอะกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะถ้าอาบน้ำมันก็จะซีดๆลงมาหน่อย ค่ะนี้จัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวดูลงขมิ้นด้านข้างแล้ว สีมันก็จะเด่นขึ้นนะคะพอได้ขมิ้นอะ
เดี๋ยวเช็ดรถเอ้า
เขียนหลุด <laughs>
เช็ดรถ
ว่ายเอาสีมันไว้ให้ยัง แต่ว่ามันต้อง
เขา
มือนิ่งฮะ
อ่าเขาเขียนกัน ขึ้นดูดิ
เป็นยัง
เอ้าฮะ โอ้มันขึ้นกับแค่แล้วเท้าก็สามทุ่มพูดเลยไหม
เออ
เฮ้ย ฮะ
ใส่เลยใส่เลย
เช็ดรถ
จักเพิ่นแห่จักโมงจักยาม แต่ละเจ้าภาพมันอยู่เนาะ
อ่า
คันผู้ใดอยู่ในพรหมเทพมันดีไป
อ้าว
อ่านี่มีผู้ช่วยด้วยนะครับวันนี้บุญส่ง รอแน่นอนนะคะ ลายอาจจะได้เห็นก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมนะคะ การลงเส้นตั้งแต่เมื่อคืนกับ เช้านี้นะคะนี่ ตัดสีด้วยขมิ้นแล้ว บุญส่งไม่ได้ลงสีเหมือนพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญใช้สีนะช่วงนี้
อ้าว
เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์บรรลัยเรา คิวคิวทองนะคะเพราะว่า
เอ้า
ก็จะถึงงานแต่งแล้วเนาะก็เลยแบบว่า ไม่ว่างนะคะถ้าว่างนี่ก็น่าจะได้จัดสีให้บุญส่งแบบแจ่มๆละ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ